หาผู้บ่าวหัดเราอะ
สวัสดีพี่น้อง
เล่าแห่งแขกปลาเฮา
ถือว่า หน้าตาได้ดีนะ
ผู้บ่าวบ้านใดแม่
เซกองมาดงกะลึม
เทก็ หมู่เดียวกันกับผู้บ่าวนะ
แม่อ้าย ลุงพง
สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังเว้าเรื่องผู้ชาย
อาจารย์ลุงพง
ไม่เงียบผู้ชายค่ะ
ค่ะ
แล้วมึงขอบใจเพื่อนว่าขอบใจเด้อขาผู้บ่าวหายไป
นะ
โน้ย
ขอบใจละลายเด้อ
มีพี่คนหนึ่งบอกว่าผู้ชายบางคนก็ไม่ชอบกะเทย
เพราะว่า
ใช่ค่ะเขาไม่ชอบ
หักกันนานๆเด้อ
แต่บางคนเขาก็เล่นด้วยไง ก็คือ
ถ้าจอยเขียนเขาบอกเขาเราว่าเขาโทรหาเจ้าได้เลยนี่
เราก็ไม่ได้จริงจังเนาะก็แค่พูดเล่นกัน
เพราะว่าหักกันนานๆเด้อรักกันนะ
แต่อีอันนี้นี่จริงจัง
ฮะ
มีอะไรหรอก
ความผู้ชาย
เอาพื้นผู้ชายพี่น้อง
มาดูของกินเรา
แซ่บกระเทย
คนก็บอกเป็นเห็ดกิน
นี่แหละ
อันที่มีจอย
นั่น
ตัวอะไร
ก็แซ่บมือว่ะ
ปีนี้ได้นะ
ย่างปีกเป็ดค่ะ จากแม่น้อยทางไต้หวันเชียร์ๆนะคะคุณแม่
ขอบคุณอะไรนะพี่เด้อ
ตัวอะไร ตัวก็คือ
ขอบคุณพี่หลายๆเด้
ขอบคุณนะคะ
มาส่องไฟซ้ายบ่เห็นหุ่ง
อ
ขอบคุณหลายๆพี่
ค่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆสวยๆนะคะ
น้อง
ยังบ่ทันเอาหน้ามาอีเพื่อนมึงแล้วหรือยัง
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะพี่เด้อ
อาจารย์บอก
ค่ะ ขอให้คุณแม่สุขภาพ
น้ำตาลบุพ่อ
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
แข็งแรง
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ
ค่ะได้ทิปเยอะๆนะคะแม่
พี่
คุณแม่คุณแม่อีเอื้อย
ขา
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
อีอ้าย
คุณแม่อีอ้ายคุณแม่
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
ขอบคุณลูกสาวอีแม่ก็ได้
ขอรับรวยๆกับเก่าเด้อ
โดยขอบคุณลูกสาวที่ผาผาก
อืม อ่า
ยะปีเยปีเป็ดปีกยังเส้นมือ
ปีกเป็ดแล้วก็น้ำเครื่องดื่ม
น้ำเครื่อง
นะ
แม่ขอบคุณหลายๆเด้อ
ดื่มค่ะ 1ลังใหญ่นะคะ
เขาว่าบอกเป็นพี่น้อง
<laughs>
ยายซอสดื่มอยู่พี่ก็ให้อิ่มฮอดลูกผู้ผากมาเลี้ยง
แม่
ให้ลูกอยู่ดีมีแห้ง
ให้ดูกิน
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ลูกเรื่องขึ้นกว่าเก่าเด
หาเงินหาข้าวให้มันได้
ให้ลูก้
อ
หลายกว่าเก่าเด้อเด้อ
เรื่องมา แม่เอื้อยอีกแล้ว
แม่ คุณแม่ คุณแม่
คุณแม่หลายเด้อคุณแม่
เออ
กูอยากจางจะหน่อยอันน้ำปลาลงไปนะ
แล้วก็ขอบคุณค่าจ้างวันนี้นะคะ คนละ 2 ใบแดงนะคะ
ซิมกับขาดได้มือ
ขอบคุณคุณแม่คนสวยด้วยนะคะ
มาซิมใส่ก่อน
แต่ว่าพรุ่งนี้หนูอาจจะไม่ได้ไปช่วยนะคะ เพราะว่าหนูจะ หายเขา
แต่พอชนะขยะกระเทย
รอบบ่ายกับฟังเบิ้งกันมา
รอบบ่ายพังเบิ่งคันมันแห้งก็สิได้กู้ของเรา อย่าเล่าอย่าเงี่ยเนาะ เราก็สิได้
นี่ก็บ่ทัน
อัน
ไม่ได้
เขา กูอยากจางจะหน่อยเขาคำไม่นายนั่นมัดบริษัทลายเลยแต่60 ปลายสอบ
นี่ก็ย่างปีกเป็ดนะคะ ยังไม่ได้เตรียม
อะไร
น้ำแข็งใส่กระติกแล้วก็
ปลาเดียว
คืออะไรแท้
แก้วนะยังไม่ได้ออกมา
แต่ว่าแม่นายให้ดอกว่าโอ้
อืม
เดี๋ยวค่อยปูฉาด
ถ้าอินมัดบริไลนะ
คือเขา
ยังให้มันเรียบร้อยจั่งสิออกมา
บ่ ได้หนักขึ้นเบา
ย่างซะก่อน
มันเขาเคียงเบา
วันนี้อาจจะมี
ๆเออ
ยิงบ้าเลยไม่คายบ่ได้น้ำหนักเนาะ
ร้องเพลงด้วยนะคะ
บ่บรินะมันเขาเคียงเบา
แต่ว่า ส่วนสิลงคลิปดึกแน่เนาะ
เออ
หรือบางทีก็สิเป็นมื้ออื่นเช้าจะได้ลงคลิป
จางเข้มเลยบาได้ยุบยำตาอีตาเดาเว้ย
ขออภัยนำหลายๆเด้อ
ฮะ
เป็นว่าตะลงช้าเนาะ
ฮะ
เนาะ
เพราะว่าย้านอันลงแล้วคลิปมันสิค้างหั้นนะ
ใส่แน่นพี่เลย
บ่อยากดองคลิป
บ่ลงลายได้
มาใส่
มาใช่
วันนี้ไม่รู้กี่คลิป
เจียลงเบิดนะ
ใส่แล้วคำหนึ่ง
<laughs> ลงนำบ่ทัน
ว่าคนไหน โอเค
ประมาณ 5-6 คลิปนี่แหละ
อันนี้ไว้เห็นหยัง
แม่
ไม่เยอะค่ะ ฝากดูด้วยนะคะ
ค้างไว้
สิตามอีกใหม่บ่
ค้างไว้
ตามอีกหกหนึ่ง
ถ่ายคลิปมาแล้วก็ 3คลิปยังค้างอยู่คลิปหนึ่งนี่สิลงตอนแลง
พอแล้ว พอแล้ว เอาจานมา
เอาแต่ว่าสิได้สิกินข้าว
คลิป
ล่าสุดกะ
กบว่าสิ
เกี่ยว
งัวไปกินข้าวเขาก็ไหม้อีก
เขาไป
ว่านะ
แม่ตา
เอา
กินข้าวนั่นเดียวกับบ่พออันนั้นเบิดหาศอกพุ่นจ้ะ
อย่างง่วงกินข้าวเขา
โดยเขาไหม้หาศอก
ไม่เท่าใดหั้นนะ
เรื่องแพง
น้อยเดียวนะ
กินข้าวไผ่นะ
กินข้าวข้างกันนั่นแหละ
เจ้าคอน
ข้างหน้าไผ
หน้าไผดอกข้างๆบ่มีไผหลายดอก
ก็ข้างก็มีแต่หน้าเข้าบ่าวดอนนี่แล้ว ทางใต้ก็พอมันนั่นแหละนา
โอ้ยบ่ว่าดอกแม่เอ้ย
ลงไปถลุงกับเจ้าค้อนเลย
เรื่องของเขา
ของเขาแล้วว่าพื้นว่าหน้าตัวแต่พื้นหน้าเขาต่อกัน
โดย
กับบริวารเขาให้
อีแม่บ่ต้องเอ่ยชื่อดอกแม่เอ้ยเดี๋ยวผิดอีก
เอาไปให้ยายไปจัดการมันออกมา
อีเพื่อน อันนั้นก็เราก็จะมีส้มตำนะคะ
โดยตำล่องตำล่องตำลุง นะพี่น้องแซ่บแซ่บ
โอ้ยอีแม่อย่าเอามาจี้หน้าลูกหลายอีแม่เอ้ย
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
อย่ามาจี้หน้าลูกหลายอีแม่เห็นว่าอันเธออันใหญ่ก็ได้ลูกย้าน
นี่ไงจอย
ปวดแสบปวดร้อน
แซ่บแซ่บแซ่บบาพี่น้องคือมันแซ่บ
มึงคือบ่เอากระตุกมาอีเพื่อน
ไปเอา
กระตุกตัวนั้นบ่เออใส่กระตุกตัวนั้นก็ได้
อันนี้มา
เอาจากไปว่าอีกคน
กูเมื่อยนะมึงดิ
นะ
ตักสองจานบ่อีจอย
โอ้ย
ฮะ
เอาไปล้าง พูด <laughs> พูดไผได้ซอยมันแน่ ซอยทางซอยแทงซอยให้มันแน่ค่ะ หนูเมื่อยกับมันอะไรตั้งแต่เมื่อเว้นนี่พู
ไอ้ก็
เอาหยัง เอาน้ำแข็งพี่ ใส่กระติกอีเพื่อนนี่
นะผัดไทย
ตัวใดทงได้ก็ได้
แค่มาผักในด้วย
เป็นโบสบ่เออบ่ได้โบส เอาหยังทุบก็ได้อีเพื่อนทุบก่อน ทุบใส่ขอบนี่ก็ได้นี่ขอบนี่
ให้เพื่อนนอนเลย
ยังกินแน่กินแน่แม่ไหม
ให้มันทุบมัน
พูดมันว่ากิน
สากกระเบือ
มันบ่สุกเด้ มันเอาคนนั้นโอ้ย
ทุบเบิดทั้งขาทั้งหยังโอเค
โอ้ยเป็น
มึงอย่าทุบหมุนหลายเด้อมันสิเปื่อยไวทุบเพราะมันแตก
เอ้า
โอเค หาแก้ว
เปิดกล่องมันว่า
นี่ยังจะออกไปบัดนี้
ล่างแล้วล่างแล้ว
มันบ่ได้
เจ้าแล้ว ล่างแล้วล่าง แม่ก็ต้องให้
ไปถือออกมาให้เพื่อน อีแม่ยับสาดมาปูข้างในอีกแม่ ดู นี่สาดให้แม่นี่ พี่น้องไว้ปูซะก่อน อ้าว ฝามันก็บ่มาอีเพื่อน ย่างค่ะ
จิ้มมือก่อนดูดิ
บ่ทันใส่พริกแล้วว่าซุมนี้นะ
จิ้มดูว่ารสชาติเป็นอะไร นัวมันหรือไม่นัว
จางอ่ะ
จางบ่ หรือว่าเค็มอะไรอย่าง
จางแฮงอีหลี
จะมาใส่อีกเนี่ย ไป
ใส่พริกแล้วเนาะ มันเป็นบ่ใส่พริกบ่
จางใส่ไปหน่วยหนึ่งแล้วกัน
กินข้าวค่ะ เอาป่นได้สบายป่น หึ เอาว่าต้มกบป่น
เอาคืนแทนมาแล้วว่าขวดหนึ่ง
เป็นแทนเนาะ ป่นพี่น้อง ป่นกบเนาะ เอาจานใบอันนั้นนะ
เปิดกล่องกิน
กินหน่อย ไม่ได้กินข้าว
มาพี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง
ฮะ
มาแล้วพี่น้อง
จากกันเลย หากล้องก่อน
โอ้ย
โน้ตมากล้องต้องพูดมาสั่งเลย
แจ้งอยู่ยังแต่ต่างๆ
ไปอยู่บางกะโบกบ่
หามุมพี่น้อง
เห็นบอกว่า น่ามาดูนะ
เบิ่งใกล้ๆอีกรอบก่อน ตำบักหุ่ง ป่นกบ แล้วก็ย่างปีกเป็ดนะคะ
ตำบักหุ่งที่แม่ของแม่บ่
แม่น แม่นตำ
เจ้านะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกัน
แล้วก็จูบบางกะโบกตำแซ่บ
จะไฟจูดเป็นยังไงอยู่
มันไฟสดบ่
หรือว่าไฟสอดในปากบ่
ถึงเลยอะ
แล้วแต่ก็ไฟไหม้ ไฟไหม้คือบ่เห็นเนาะ บ่เห็นนั่น
บ่เห็นไฟ
มันต้องเห็นควันแดงๆขึ้น
เท่านี้มันจูดไปแล้ว
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
การได้ยินแล้วมันจะคนหูหนวก คนหูดีอยู่ จางว่าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
คนเคี้ยว
ต่อไปเนาะ นั่งเฮียงกัน นั่งอีกเลยอีอ้าย
ยับอีกไหม
นั่งแล้วอีแม่นะ
แม่นั่งนี่แล้ว
คุณก็นั่งเฮียง
นั่งเอื้อยนั่งอ้ายคุณ
เอื้อน้ำส้มให้อ่านคนหนึ่ง
มีหยังแหน่บ่แนวกินน่ะบ่
เดี๋ยวน้อยๆจ่อย
น้ำส้มก็ได้ซูมก่อนมีหยังแหน่นั่นนะ อีหยังอีอ้าย
เฮลลี่นี่
ตำบักหุ่งกับอีหยังนั่นน่ะ
นะมึงยังมานี่
ป่นกบบ่
ป่นกบ
กบกับ
บ่มีอันนั้นเนาะ
บัว
ให้พยายามคนก็กินปีกเป็ด
อุ้ยอีแม่คืองามคือบ่แม่
ละ
โดย
คือว่าไหวแม่เคยแหละครับ อยู่นำกันมาคือเดียวก็สิบ่เหยาะแม่บาดเดียวบาด
อีแม่เนี่ยมาพี่แม่
เนี่ย
โดยให้ลูกไปนั่งบ่อนแม่ให้เอื้อยนั่งพูด
แม่
มาลง
มามา
ไปนั่งก้อนเพื่อนหาก็สิกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย 1 ทุ่ม
โดย
25 นาที
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ของกินก็หลายสิ่งหลายแนว ป่นกบ ปีกเป็ด หมากบวบ หมากเบียบ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ กินข้าวแลง
แม่ข่อยจะแม่นว่างาม
โดย งามขึ้นมื้อละเว็นเนาะ ไปได้งาน ไปได้งานมากะโกมากะลำเขา เออ แม่ใหญ่ซ้อนคืองาม โอ้ย สิไปเนาะ แม่ใหญ่ซ้อนย่างบ่เป็น
ตอนคืนนี้เนาะ
โดย จะเกินเลย แล้วมาย่องกันกลางแก่กลางห้อง
ไปพี่น้องคือเขาเด้อ ว่าข่าวทั่ว
เอ้ย ปูนแก้วเขาครับ อยู่ทางนั้น มึงเอามาอย่างทางนี้
โอ้ ก็อย่างแล้วเอ้ย
เออ บ่ได้โทรก็สินอน แต่สิบ่ได้โทร คนบ่ได้อัดเสียง บ่ได้อัดเสียงกันว่า
แต่นั่งคนแสดง
บ่ได้อัดเสียงกับว่า
นั่นแหละ มันเป็นแห้งค่ะ
อีแม่นะ
บ่ได้อัดเสียงผัดไปแล้ว
ป่นกบต้องกินกับข้าวเจ้า
เออ สัญญาณบ่ดีก็บ่สิบ่โทร ก็สิเตรียมจะนอน เออ บ่ได้นอน สิเตรียมไปจอบยาพ่อ ยาพ่อใส่โอเค ก็สิบ่ได้โทรดอก มันสัญญาณบ่ดี แชทก็มันก็สิบ่ได้แชท
กินซัมเมอร์เลย
แล้วมาเฮีย
มาแล้ว เออ โอเค โอเค เออ
ไปห้องคุยกันก่อน
แม่เมื่อยพี่ๆ อีแม่เอ้ย ตำจ่องแม่มา แก้เมื่อย
ตำจ่อง
โตเยื่อยง่าย
เออ เยื่อยอ้าย เออ โอ้ย ขอบคุณ อยู่ดีมีแฮงเบิด
กิน
แม่คือกัน
เจริญ เจริญขึ้นกว่าเก่า
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
คุณแม่ลาเด้อ
หลายๆ เด้อ ที่ฝากว่ามาเลี้ยงมา
ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่
ลูกสาว ขอบคุณลูกสาวหลายๆ เทื่อหน้าเทื่อในให้รุ่งเรืองขึ้นกว่านี้ ให้เจริญขึ้นกว่านี้เด้อ เงินไหลมาเป็นกอง ทองไหลมาเป็นแอบ ไหลมาแล้วก็มั่นคงสนองแก่น อยู่ดีมีแฮงเบิด
อย่าลืม
หัวหน้า
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ดื่มอยู่พี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ลูกอยู่ทางพุ้น ให้เจริญให้ฮุ่งให้เฮืองขึ้นกว่าเก่าเด้อ เงินแสนไหลเข้าบ้าน เงินล้านไหลเข้าบ้าน เงินลงไหลเข้า ไหลเข้าแล้วจุกไป
พี่ขอบคุณหลายๆ นะพี่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
สำหรับ
มา
ร้านเนาะ
ขอบคุณพี่น้อยที่เลี้ยงเครื่องดื่ม แล้วก็ปีกเป็ดบ่ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่ง
เด้อ
ติดตาม
ติดตาม
ขอบคุณหลายๆ เบิดทุกคน
ทางใดติดตาม
ที่ซัพพอร์ต ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆ เด้อ ขอบคุณหลาย
ๆ ให้บุญค้ำบุญชูขึ้นกว่าเก่า
กินข้าวแลงพี่น้อง สีมันยังมีโค้ด
ออกหวานๆ ส้มๆ
ว่าไม่กินเลย
ตำหุ่งแบ่งไว้เอาหน่อยแม่
เอาถั่วน้ำมัน
มาแบ่งไปกินเนี่ย
แรกนี่มาไต่หัวมันเป็นเฮาเนี่ย
ขอบคุณแม่พอได้ เป็นแห่งลูก
โอ้ย อย่าบอก เห็นแล้วก็สงสาร
สงสารเลย แล้วมัน
คือเห็นคนป่วยแล้วแม่เอ้ย เห็นไปก็สงสาร แต่เขาซอยเขาเจ้าบ่ได้
มีจาน
คันแบบว่าปัวได้รักษาได้ เฮาก็สิ เนาะ
เฮาก็สิไปปลายป่วยให้เป็นคำปัวได้ ไปเห็นนั่น
นี่นะ เห็นได้ก็คือกัน
จ้อยอีบ้านถามมึงว่า ถามว่ามึงอยู่ไส
ไผ
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การดูนะคะ หลักๆ ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ ทางไต้หวัน คุณแม่น้อยคนสวย เลี้ยงเครื่องดื่ม แล้วก็ปีกเป็ดนะคะ แล้วก็เลี้ยงหลายอย่างเนาะ ขอบคุณนะคะ เลี้ยงส่งคุณอาทินไปรับเด็กๆ กลับนะคะ
ลูกบ่เบิ่งเลย
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันค่ะ ขอบคุณค่ะ